เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งเทคโนโลยี ข่าวสาร และชีวิตที่ดูเร่งรีบทุกขณะ แล้วเราจะอยู่อย่างไรให้เป็นสุข ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความเร่งรีบ และกระแสข่าวสารที่ถาโถมจากโซเชียลมีเดียในทุกวัน แพทย์หญิงวนาพร วัฒนกูล แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลขอนแก่น ชวนเราทุกคนกลับมาที่ตัวเอง ด้วยสติและความเข้าใจในจิตใจของตัวเอง
อยู่อย่างไรให้เป็นสุขในสังคมยุคนี้ สังคมที่มีการแข่งขัน สังคมที่มีโซเชียลมีเดีย สังคมที่มีมิจฉาชีพอยู่มากมาย ท่านคะ เราคงต้องกลับมาปรับตัวนะ ปรับตัวรับรู้เท่าทันอารมณ์ว่าเราอยู่ภายใต้ความเร่งรีบนี้ค่ะ การแข่งขันที่สูงนี้ สิ่งที่อยากให้ทำทุกคนทำเริ่มต้นด้วยตัวเองก่อนคือมีสติค่ะต้องเจริญสติได้ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมว่านี่เรากำลังรู้สึกกำลังคิดกำลังอยู่อย่างไร ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับมาเนี่ยมันจริงเท็จแท้แน่นอนมันใช่เรื่องที่เราจะต้องทำอะไรกับมันหรือเปล่ากลับมาพิจารณาตัวเองให้มากขึ้นเพื่อการตัดสินใจที่ถูกต้องพอเราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเนี่ยก็แปลว่าเราจะอยู่บนสังคมนี้อย่างเป็นสุขมากขึ้น
คุณหมอย้ำว่า แม้เราอาจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมรอบตัวได้ทันที แต่สิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้คือสติและปัญญา เพื่อใช้รับมือกับทุกสถานการณ์อย่างมั่นคง
เรามิอาจไปเปลี่ยนแปลงสังคมข้างนอกได้ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้เสมอคือความรู้เนื้อรู้ตัวการมีสติสัมปชัญญะของเรา ปัญญาของเราเป็นตัวที่ทำให้เรารอดพ้นจากทุกๆสภาวะได้เป็นอย่างดีค่ะ และหากเรามีโอกาสสื่อสารเรื่องทำนองนี้ให้กับลูกให้หลาน ให้กับคนที่อ่อนกำลังกว่าเรา เราคงต้องบอกเขาด้วยว่าขอให้ระมัดระวังโดยการมีสติอยู่เสมอค่ะ จะเชื่อจะฟังอะไรต้องคิดไว้ก่อนว่าจะจริงหรือเปล่า การมีวิจารณญาณที่ถูกต้อง การอยู่บนทำนองศีลธรรมคุณธรรม จริยธรรมเนี่ยก็ทำให้เรารอดพ้นจากทุกๆเพศภัยได้ แล้วเราอยู่ในสังคมที่เป็นสุขมากขึ้น อย่างไรก็ตามคงต้องกลับมาดูแลตัวเองกันก่อนนะคะ เพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกความคิดจิตใจของเราเอง หากเรามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเราจะสามารถจัดการกับอารมณ์สติของเราได้ดีขึ้น เราจะตัดสินใจทุกๆอย่างทุกๆกรณีบนเหตุผล ไม่ใช่บนอคติหรือบนความกลัว แล้วเราก็จะรอดพ้นปลอดภัยในทุกการทุกสถานทุกเมื่อค่ะ
ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราอาจเปลี่ยนทุกอย่างไม่ได้ แต่อย่างน้อยใจของเรายังเป็นพื้นที่ที่เราดูแลได้เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 กรมประชาสัมพันธ์